ย้อนฟังซันนี่ ยูโฟร์ทำนายดวงเวียร์ เบลล่า เรียกได้ว่ายังเป็นกระแสไม่หยุดถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกลากันไปแล้วสำหรับเวียร์เบลล่าจนวันนี้เวียก็ได้แต่งงานมีครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดชาวทิกทอกได้ขุดคลิปเก่าย้อนไปเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 มีข่าวช็อกวงการบันเทิงอีกแล้วเมื่อมีข่าวออกมาว่าคู่รักคนบันเทิงอย่างเวียและเบลล่าเลิกรากันแล้วหลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปีจำได้ว่าเมื่อประมาณเดือนตุลาคมปี 2562 อดีตนักร้องบอยแบนด์ชื่อดังอย่างซันนี่ ยูโฟที่ผันตัวมาเป็นหมอดูได้เคยทำนายดวงของเวียร์และเบลล่ากลางรายการดะงอว่าทั้งคู่อาจจะเลิกกัน ภาพจากรายการเรื่องลับมาก ในคลิปซันนี่ ยูโฟเผยถึงคู่ของเวียและเบลล่าว่าฉันว่าไม่ค่อยทนนะจะบอกว่านี่คือช่วงแรกเขาแม้จะคบมานานแต่นี่คือช่วงแรกนะที่เปิดตัวให้เห็นกันจริงๆชัดเจนกันจริงๆแต่จะมีช่วงกลางที่ต้องค่อยๆคุยกันเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง อย่างไรก็ตามมีชาวโซเชียลจำนวนมากบอกว่าคุณซันนี่ ยูโฟเป็นคนที่ดูดวงแม่นมากๆและล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณซันนี่ด้วยครับ